แพรรี่ไพรวัลย์โพสต์ฟาดพระอาจารย์คมหลังโดนจับยักยอกเงินหนึ่งร้อยแปดสิบล้าน แต่ละโพสต์อ่านแล้วจุกของจริงแถมเข้าตัวแบบสุดๆ พร้อมสอนวิธีดูอลัชชีแบบง่ายๆ จากกรณีที่พระอาจารย์คมถูกจับข้อหายักยอกเงินวัดสูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบล้านบาทนั้น ถือว่าเป็นข่าวที่สะเทือนวงการสงฆ์เป็นอย่างมากเลยนะครับ เนื่องจากว่าพระอาจารย์คมนั้นเป็นพระสายวิปัสสนาที่ได้รับความนับถือมาอย่างยาวนาน ล่าสุดแพรรี่ไพรวัลย์ได้โพสต์ฟาดพระอาจารย์คมแบบรัวๆจุกๆหลายโพสต์เลยนะครับ เริ่มมาจากโพสต์นี้ที่แพรรี่ได้โพสต์เอาไว้ว่า พระบางรูปวางท่าเป็นพระวิปัสสนาจารย์ สอนให้คนลดละ แต่ตัวเองยักยอกเงินบริจาคร้อยล้าน ตามมาด้วยโพสต์ที่สองฟาดต่อนะครับ ด้วยการแชร์คำคมที่พระอาจารย์คมได้เคยให้โอวาทเอาไว้ว่า คนมัญญาสาไถมีมาก อย่าไว้วางใจ อย่าวางใจคน พระพุทธเจ้าท่านสอนว่าไม่ควรไว้ใจคนที่แกล้งทำสงบเสงี่ยม คนสมัยนี้หน้าอย่างหลังอย่าง เจ้าเล่ห์เพทบาย หลอกให้เชื่อว่าเป็นคนดี เพิ่งกอบโกย ลาภยศสุขสรรเสริญต่างๆ โอวาทธรรมพระอาจารย์คม ซึ่งโพสต์นี้แพรรี่ไพรวัลย์ได้เขียนแคปชั่นสั้นๆว่าอ๋อเหรอคะ และปิดท้ายที่โพสต์สุดท้ายโพสต์นี้นะครับ ที่แพรรี่ได้สอนชาวเน็ตถึงวิธีดูอลัชชีแบบง่ายๆว่า ประจบประแจงคฤหัสถ์นับญาติเฉพาะกับคนรวย พูดจ้าพูดจ๋าพระแบบนี้ให้รู้ไว้เลยค่ะว่าอลัชชีแน่นอน ซึ่งหลังจากที่เธอได้โพสต์ออกไปมีชาวเน็ตเข้ามากดถูกใจแชร์และคอมเมนต์กันเยอะมากๆเลยทีเดียว แล้วคุณล่ะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างครับ